ข่าวลือรักสะดุด วันสำคัญไม่อยู่ด้วยกัน เมื่อคู่รักมาราธอนที่แฟนคลับอยากเห็นงานวิวาห์มากที่สุด สำหรับคู่ของณเดชน์ ญาญ่า ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อปีที่ผ่านมา แฟนคลับหลายคนก็ลุ้นว่างานแต่งจะเกิดขึ้นในปีนี้หรือไม่ ล่าสุดณเดชน์ได้ออกมาเปิดใจเผยว่าปีนี้แยกกันฉลองเพราะน้องไม่ได้เจอครอบครัวมานานมากแล้วด้วย ช่วงคริสต์มาสก็ไม่ได้ฉลองกัน แต่ตอนนี้เจอน้องแล้วเราก็คิดถึงน้อง เป็นปกติบางปีใหม่คริสต์มาสเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เราติดงานด้วย กลับมาก็เริ่มทำงานเลย มีแลกของขวัญปีใหม่กันตั้งแต่ก่อนที่น้องจะไปต่างประเทศ ที่ไม่ลงรูปในไอจีมันไม่เกี่ยว อยู่ที่บ้านก็หวานกว่าในไอจี ไม่อยากให้เครียดกัน ปีนี้ไม่ได้เรื่องแต่งงานความพร้อมเราต้องเตรียมงานไม่ได้ 100% จัดไม่ทัน โลเคชั่นยังไม่เตรียมพร้อม เราอยากจะมีเวลาในการจิ้มเลือกใช้เวลากับงานมันไม่ใช่เรื่องฤกษ์แต่เป็นเรื่องของโอกาสเรื่องอากาศต่างๆ ปีหน้าอากาศเย็นช่วงมกราก็อาจจะเป็นไปได้ เราอยากให้มันออกมาสวยแน่นอน ตอนนี้แพลนอยากให้เป็นปี 68 งานตอนนี้จะสิ้นสุดประมาณสิงหา โล่งเลย ถ้าหลังสิงหาก็คุยไว้ว่าอาจจะไม่รับงาน เรื่องหมอดูคือไม่เกี่ยวเลยที่มาทัก อยู่ที่ณเดชน์กับญาญ่าเนี่ยแหละ ข้อมูลมันมีอยู่แล้ว เขาก็อาจจะไปพิจารณาแล้วมาดูตั้งแต่แรก เรื่องแต่งไม่มีสายเกินไปถ้าเราพร้อม